สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่ติดตามช่องหมากฮอสของคัมภีร์หมากฮอส ช่องแห่งนี้นะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจกีฬาหมากฮอส วันนี้ยังอยู่กับแต้มเดิมนะครับ แต้มเดิมแต่เป็นเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยตอบคำถาม ของผู้ที่ถามเข้ามาใน ชุดวิดีโอชุดมาตรฐานพบกองโจรชุดที่แล้วนะครับ เราไม่ ลีลาละเริ่มขึ้นกันเลยนะครับ ตอบคำถามสำหรับคนที่ถามมาก่อนนะครับ ว่ากรณีที่ ช็อตนี้นะครับช็อตนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เข้ากิน เสร็จแล้วเรามานี่นะครับ ทีนี้ มานี่ปุ๊บเราก็ตั้งท่านี้เขาถามว่า ถ้าไม่มานี่ล่ะ ถ้าสิบไม่มาสิบห้า ถ้าสามมาแปดล่ะอ่าถ้าสามมาแปด สามมาแปดจะทำไงสามแปดเราเข้ากินเลยครับเข้ากินปุ๊บเขาก็ปิด ปิดปุ๊บ เราก็ไปนี่นะครับ <coughs> ขอไปครับ พอไปนี่เสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นมานี่แล้วก็เส้น เส้นปุ๊บเราก็เข้ากินเขาก็จะมาเข้าฮอต ไป เขาก็จะต่อเพราะว่าไม่งั้นก็โดนกินฟรีเขาก็ต่อออกมาปุ๊บ เราก็เข้าตานี้นะครับ พอเข้าปุ๊บถ้าเขาเดินมาเข้าฮอตตัวนี้ก็เข้าทางเราเลยนะครับ โดนกินสองเสร็จปุ๊บเราชนะนะครับอันนี้ช็อตแรก ทีนี้ถ้าเขาไม่มานี่ล่ะถ้าเข้ามานี่ เข้ามานี่เราก็ไล่ ไล่เขาถ้าเข้านี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ ให้กินนะครับ หนึ่ง สองอันนี้เราก็จะชนะไปนะครับ ทีนี้ถ้าไม่เข้านี่ล่ะถ้าเข้านี่ถ้าเข้านี่ก็โดนนี่ หนึ่ง สอง อ่าอันนี้ก็ชนะไปนะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็จะเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย สำหรับการเดินกองโจรผมจะไม่เฉลยหมดทุกแยกนะครับ จะเรียนให้ทราบก่อนเพราะว่า ส่วนใครที่อยากได้คลิปตัวเต็ม ต้องติดต่อ Facebook ส่วนตัว <laughs> เอาไว้ให้มีค่าใจนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าให้เล่นสนุกแน่นอนนะครับ สมมุติว่าเขาเดินถูกแต่เป็นอีกแยกหนึ่งเขาเดินถูก ไปปุ๊บนี่มานี่นะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆครับ เราก็ขึ้นไปเนาะ เมื่อ ชุดที่แล้วเข้ามานี่นะทีนี้เข้ามานี่อันนี้ก็นิยมเหมือนกันแต้มนี้ก็เด็ดเหมือนกัน นะครับพอเราขึ้นไปนี้ปุ๊บเขาก็จะตัดทันทีเลยเออเหมือนกับว่าเราจะเสียท่าแล้วเราก็พุ่งขึ้นไป เขาก็มีต่อกับมีมานี่เท่านั้นแหละครับเพราะว่าถ้ามานี่ก็โดนกินฟรีถ้ามานี่เราก็เข้าฮอตเขาคงไม่เป็นไปไม่ได้นะครับสองแต้มนี้ก็ตัดออกเลยก็ต่อก่อนเอาสมมติว่าเขาต่อปุ๊บเราไปนี่ เข้ามานี่ปุ๊บถ้าเกิดเขาดักนี่เขาดักนี่ให้เราทำท่าว่าจะยิงสองตรงนี้เลย เขาก็ต้องระวัง มากั้นไม่ได้กั้นไม่ได้โดนสามหมดเลย เขาก็ต้องเส้นตัวนี้แล้วก็มานี่ เราก็ไปเข้าฮอตเพราะว่าเราก็มีทางเลือกเขาก็มาเข้าฮอตเราก็ไปเขาก็มาเราก็ให้กินหนึ่ง สองสวยๆเลยครับช็อตนี้ สองอันนี้เรียบร้อยเลยนะครับแพ้เราเลยนะครับ อ่า ทีนี้ กินปุ๊บมานี่ เมื่อกี้มานี่เนาะทีนี้มานี่ล่ะมานี่เราก็ขึ้นไปนี่อีก เข้ามานี่เราก็ขึ้นไปนี่ อ่าทีนี้ถ้าเข้ามานี่ล่ะมานี่เราเข้ากิน เขาก็จะค้ำไว้พอเขาค้ำไว้ปุ๊บ อ่า เราก็ไปนี่เขาก็จะมานี่เราไปนี่ เข้ามานี่เราไปนี่เข้ามานี่ เราเข้าฮอต เขาก็จะมาเข้าฮอต ตรงนี้เรามีลีลานิดหนึ่งให้กิน กิน กิน โยก หนึ่งสองเรียบร้อยเหมือนกันครับช็อตนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่เป็นสูตรลับของสูตรลับเลยครับตัวนี้ อ่าทีนี้ ถ้าเราไปนี้แล้วถ้าเขาไม่มาล่ะ เข้ามานี่ล่ะโดนอะไรโดนอันนี้ยิ่งโดนหนักเลยครับ หนึ่งสองสามเลย อันนี้ก็สวยงามเช่นกัน ถ้ามานี่ปุ๊บอย่าเผลอนะครับอันนี้เหลี่ยมเขาเลย เข้านี้ปุ๊บเขาให้นี่เลย อ่าอันนี้เราแพ้นะครับอันนี้เราถึงกับแพ้เลยแหละ เราเล่นไม่ได้เลยเราอยู่กระจุกอยู่ตรงข้างล่างแต่เขามาบังคับหมากหมากเท่ากันด้วยนะครับอันนี้อย่าเผลอเด็ดขาดวิธีแก้ก็คือ เวลาที่เขา เวลาที่เขาเดินมานี่ ให้เราเส้นตัวนี้ก่อนเพื่อไม่ให้มันล่มเราเราล่มมันก่อน เสร็จแล้วเขาก็จะหนีมานี่เราก็ไปเขาทำไม่ได้เราก็มา เราก็ไป เข้ามาปุ๊บเราก็มาไล่กินนะครับ ไล่กินเขาก็หลบหลบปุ๊บเขาก็มาเข้านี่ เขาแย่มานี่เราอย่าไปกินตัวนี้นะ ให้กินตัวนี้ก่อนนะครับเข้ามานี่ปุ๊บก็ให้กินไปทางนี้ อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็ชนะไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ เอาโทษที กดผิดนะครับอีกแยกหนึ่ง ย้อนมาตรงนี้เนาะ ตรงที่เขาต่อปุ๊บทีแรก เราขึ้นไปเมื่อกี้ต่อเนาะเอาทีนี้มาทางนี้มาทางนี้ให้มานี่นะครับให้มานี่เขาก็จะมานี่ แล้วเราก็ทำแต้มสวยๆให้ดูเลยหนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามอันนี้ก็ สวยเหมือนกัน มีอยู่สองประเด็นทีนี้ มานี่กับมานี่ ถ้ามานี่ปุ๊บให้ไล่ ไล่ปุ๊บ ถ้ามานี่ก็กินฟรีนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะไขว้ตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาเข้าฮอตแล้วก็มานี่ เขาก็มานี่ปุ๊บเราก็มายึดสายกลาง พอยึดสายกลางแล้วก็มานี่ มานี่ไล่กิน มานี่จับนี่ เข้าฮอตปุ๊บก็โยงมานี่ ปุ๊บมานี่ปุ๊บก็จับสายกลางอันนี้ก็เรียบร้อย อ่าแต่ถ้าเส้นอ่าแต่ แต่ถ้าเส้นล่ะเส้นปุ๊บเข้าฮอต เข้าฮอตก็ใส่ต่อแค่นั้นเองนะครับนี่ก็ชนะ อ่าทีนี้กรณีที่สอง กรณีที่สอง อ่า เมื่อกี้กินสามไปแล้วเนาะ กินสามไป เมื่อกี้กรณีที่หนึ่งมานี่ กรณีที่สองมานี่ มานี่ให้เรามาจับนี่ก่อนนะครับ ถ้ามานี่ให้ใช้แผนเดิม ไล่ตัวนี้ เขาก็จะมาสลับตัวนี้ ไล่เหมือนเดิม มานี่เหมือนเดิม มานี่ไม่ได้ เขาก็ต้องมานี่ มานี่ก็ไล่กิน อันนี้มานี่ นี่ก็ไปนี่ แค่นั้นเอง อันนี้เหมือนเหมือนเดิม เหมือนกรณีเมื่อนี้ เมื่อกี้นี้ ทีนี้ แต่ถ้ากรณีที่สอง ถ้าเข้ามานี่ล่ะ ถ้าเข้ามานี่ให้เราไล่นี่ เขาหนีมานี่ไม่ได้นะ ทีนี้เขาต้องหนีมานี่ อ่า ทีนี้ไล่นี่ ถ้าเขาให้กินอย่างนี้ ปุ๊บ แล้วเขาเดินมานี่ ให้เราไปนี่ อย่างน้อยๆเขาก็ต้องเสียตัวหนึ่ง ถึงจะเข้าฮอต เขาเสียมานี่ปุ๊บ แล้วเดินมานี่ปุ๊บ อ่า อันนี้เขาก็ลำบากแล้วนะครับ เขาก็มีกำลังน้อยกว่า อาจจะเข้าฮอตได้ แต่ว่าปลายกระดานแพ้เราแน่นอนนะครับ ตัวนี้ อันนี้ยังไงก็แพ้ แต่ว่าได้ได้เห็นได้เห็นหน้าฮอต อ่า ทีนี้มานี่ มานี่เนาะ มานี่ปุ๊บ เราไล่นี่ ไปนี่ ไล่นี่ เมื่อกี้นี่มานี่เนาะ ทีนี้มานี่ พอมานี่ปุ๊บ เราก็ไล่ตัวนี้ก่อนให้เข้ามุม เสร็จแล้วไปปุ๊บไปนี่ แล้วเราก็ไปนี่ เขาก็เดินมานี่ แล้วก็มานี่นะครับ เขาไม่มีตัวเดิน ไม่มีตัวเลือก เขาต้องเส้น พอเข้าปุ๊บก็มานี่ อ่ะ อันนี้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ตอบคำถามได้ประมาณ หนึ่งถึงสองคำถาม แล้วก็ที่เหลือถ้าสนใจหมากนี้ก็ติดต่อได้ทาง Facebook อำนาจวงศานะครับ ขอให้ทุกท่านที่อยู่ในช่องนี้หรือกำลังที่เพิ่งมาเจอ ขอให้เล่นฮอกให้สนุกนะครับ เล่นฮอกให้เพลิดเพลิน ไม่ต้องซีเรียสนะครับ สงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตอบเป็นคลิปยาวๆเลยก็ <coughs> อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึง อาจจะทำเป็นมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เป็นซีรีส์ให้ดูนะครับ คอยติดตามนะครับ ขอบคุณครับ